สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้าเด้อ มาอีกแล้วเด้อจ้ารอบนี้ รอบนี้มาเป็นกำลังใจให้ไปวีเด้อ ไปวีจะเรียนกีตาร์จ้า
Oota, where is 4?
เพิ่นเรียนทางโทรศัพท์จ้ะ เรียนเองจ้ะ ไผว่างมาสอนนางหนึ่งเด้อ กีตาร์พ่อเพิ่นนี่น่ะ อายุเท่ากันแต่แม่เลย 40 กว่าปี
Nyt!
ก็ซื้อของขวัญให้พ่อเพิ่นตั้งแต่พ่อเพิ่นเป็นเด็กน้อยๆ
Oh no. Oh no, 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 no.
เพิ่นถนัดอีสายเด้น่ะ เล่นกีตาร์เล่นอีสาย
Oh, parempi.
Parempi เพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นว่าก็สอนมือขวา เพิ่นถนัดมือซ้าย เพิ่นหันเอา เพิ่นสิหัดเล่นมือขวา แต่ว่าเพิ่นถนัดมือซ้ายเด้อจ้าเด้อ โน้นเพิ่นใช้อันโทรศัพท์ เรียนทางโทรศัพท์จ้ะ ฟังเขาพูดเอาแล้วก็เจ้าของมาจับคอร์ดเอาเองจ้ะ ตั้งอกตั้งใจ เพิ่นว่าเพิ่นจะเล่นให้ได้ เพิ่นว่าจ้ะ เปิดเทอมเดี๋ยวเพิ่นจะไปสมัครเรียน เพิ่นว่า เป็นกำลังใจให้น้องไปวีเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นชอบคักขนาดเลยแค่กีตาร์เนี่ย
Onko sä laittanut isille viestiä?
Joo, saa. เพิ่นถามว่าเพิ่นสิถาม ตั้งอกตั้งใจ Kenen? Pappa, mitä pappa sanoi? Jaa. Laita vaan. Onko sattuuko peukari? Sattuuko peukari?
Hiipumaan.
Jaa.
En osaa.
Kato mitä puhelin.
Jaha, kissakin tuli, mamma. Mut mä sanon nyt sulle hei hei, mä yritän keskittyä nyt pikkusen kitarakouluun. Moi moi!
Hei hei.